ทางนี้ดิ
ฮาโดเคน ฮาโดเคน
ตบกู
อ้าวหัวกลมๆคล้ายลูกบอลดีก็เลยตบนะ
ตบกู
เรือนี่ไม่ทำอะไร
แล้วเรือ หมุนเอามันลงมาดิ
โอ้โหเกือบโอ้โห
ทำอะไรกับกามทำอะไรกับมัน
โอ้
อ๋อนี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้วเรือไปแล้วเรือไปแล้ว
ใช่เรือไปแล้ว
Let's go brother let's go โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มันอัปเกรดนะเว้ย
Grab the golden hat for a gem bonus
เอา
ฮะ
and a kiss from a very handsome man, me.
กาม ได้เพชรฟรี ไอตัวนี้มันไฮเทคอ่ะมันแดกบูมแมลงเข้าไป โอ้ยโอ้ยมึนเลย ลงกรงนะกลับลงกรง
ฮะ
กลับลงกรงเนี่ยไม่ไปแล้ว มึงกลับลงกรงขังกูไว้ในนั้นเถอะ
มาเลยพี่เฟรมฮึบโอ้โห
แล้ว
เกือบ
กำลังไป let's go brother ไปไปไปแล้วมาเดินมาเดินมาเดิน
<laughs> เฮ้ย
Up we go.
ฮึบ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 
อะไรอ่ะโอ้โหเท่เท่เท่เอาว่าเอาว่าอาจจะ
เฟี้ยวเฟี้ยวโอ้ยโอ้ย
ลื่น
ข้างล่างมีอะไร ฮึบโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เริ่มทำเองนะเว้ยทำตัวเองนะเว้ย
โอ้โหเฮ้ยหลบดิ
ไปไงอ่ะ
Gracious.
ไปไงอ่ะ
อย่างนี้ไงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอ้โหลื่นลื่นลื่น
ลื่นเลยเหรอ โอ้ โห โอ้โห มันเฟี้ยวดิว่ะ
สไลด์ สไลด์ master
มันเฟี้ยว อ้าวแล้วตรงเมื่อกี้มีเพชรไม่ใช่เหรอ
โอ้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 
My goodness gracious!
เท่ดีว่ะ เฮ้
เฮ้ย
ย
พี่เฟรมต้องมากดตรงนี้นะโว้ย
นี่เรามาเอาเพชรอยู่มา จะเอาของอ่ะโลภไม่สนน้องคือโลภ
เอากำไม่เก็บเหรอตรงนี้ไม่เก็บเหรอ
หาเก็บแล้วเก็บแล้ว
นี่ไง ไหมเห็นป่ะ
Oh my goodness gracious!
ไหนไหม ไหนไหม
ด้านล่างมีไหมทองอยู่อ่ะไป
ไม่ได้หรอจำได้ไหมดูแล้วดูแล้วเดี๋ยวดูแล้ว นะปล่อยปล่อยเออ
เพื่ออะไรวะ
อ้าว กามแล้วไปไปไม่ได้หรอ
เอาดิเอาดิเดิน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 ไปดิ
เดินไปทางไหน
เดินไปเก็บไหมอ่ะ
อ๋อ อ๋อจะและกันไฟฟ้าใช่ไหม อ่ะไปกลับไป
ไปเดินมา
ทีเวิร์ก
โดด
เห็นยัง
เข้าไปดูหน่อยไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกิดแล้ว
หมวกทอง
นะมึงมัว
หมวกทองกู
มัว
หมวกทอง
มึงไปสำนึกผิดเลยมึงไปจมน้ำอีกรอบเลยไป น้ำม่วงตกทำไมมึงทำอย่างนี้นะ
หมวกทองกู
ไปขึ้นไป
เอ้า อะไรวะ
เดินไปดิเดี๋ยวกูเหยียบให้เดินไป
เดินไม่ได้
เดินไปมันติด
พี่ต้องลงไปด้านล่าง
ลงด้านล่างเหรอ ลงด้านล่าง
แล้วปีนในนั้นไปปีนต้นงิ้วไป
ปีนต้นงิ้วปีนต้นงิ้ว ไอ้แฟอ๋ คือมึงกันไฟฟ้าไว้ให้กูใช่ไหมคนดีอ่ะ
ไปแล้ว
แล้วกูก็โดนช็อต เอาถ้าโดนช็อตเราไม่ตายเหรอแบบถ้าเพื่อนยังไม่ตายอ่ะ
ตาย ตายตาย
แล้วตายบ่อยแล้วจะได้เกรดบี
อ๋อเหรอ
จะได้เกรดเอ
ไปไป
ไอตัวที่เราเป็นคือมันเป็นกระดาษใช่ไหม
ใช่
นี่คือเราแบบเกมนี้คือขอโทษท่านผู้ชมไม่ได้หาข้อมูลก่อนเล่นเลยทั้งนั้น
เอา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  <laughs> โอ้ยโอ้ยหัวโขกข้างฟ้าโอ้ย
กูกำลังคุยอยู่เดี๋ยวสิ ไปแวะเชีย
ตอนนี้มีไฟฟ้านะครับต้องรับนัดก่อนป่ะรับนัดก่อนเอ้ยไปปล่อย
เดี๋ยว ต้องรับหมอที่
อย่างนี้นี่เองนะครับโอ้โหเกือบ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  ไปแล้ว
Let's go bro let's go
ทางนี้ฮึบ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 
ไปโดดไป
ต้องเอาเรือมาก่อน
โอ้ ยบวก
ต้องไปเอาเรือมาต้องโดดไปเอาเรือมา
อ้าวเดี๋ยวครับเดี๋ยว ทำจุด
เอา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  เอา
ไปเอาเรือนะไปเอาเรือ
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไง
นะเธอ
พี่เฟรมต้องมาพี่เฟรมต้องมาก่อนมานี่ตรงมาตรงนี้ก่อน
แล้ว
แล้วก็ให้นัดเหยียบหัวให้นัดเหยียบหัวให้นัดเหยียบหัว
เนี่ย เหยียบ นี่ไงแล้วโดด
ขึ้นมาดิขึ้นมาตรงนี้ดิตรงนี้ตรงนี้
อ่ะ
เอา
ดึงอีดึงโอ๊ย
เอาไปไหนอะ โอ
มึงทำเรือตกใส่หัวกูแล้วกูก็ตายอ่ะเข้าใจปะ
้ ขึ้นมา
เดี๋ยว
โดด
แล้วไงโดด
แล้วก็โดดแล้วก็โดดโอ้
<laughs>
โอ้
โอเค
เอา
มาดิ รอหินโอ้
ฮาดูเคนโอ้
แมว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 
ฮาดูเคน ฮาดูเคนฮาดูเคน
จ้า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 
โอ้โห
จ้า บวกอุ้ย
เอาไฟไหล
ได้ไหล
ทางนี้มีอะไรอ่ะ เอ้าแ
ไม่เจ็บ
ล้วกูไปโดนทิ่มทำไมวะ
ทำตัวเองอ่ะทำตัวเอง โอ้
เอ้า เริ่มว่างเริ่มว่างฮึ
โอ้ my god เรามาตายเล่นกันทำไม
เอ้า
โดดโดดโดดแล้วก็โดดแล้วก็
โอ้โอ้โอ้
เริ่มว่าโอ้ข้างบนมีอะไรข้างบน อันแน่ แล้วไงต่อ
มานี่ไง
โดดเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นัดว่างมาเนี่ย
มาเลย
I believe I can fly จ้า
ฮึบฮึบ มาเลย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 เฮ้ยนี่มันเรือ
กูว่าเราเป็นคู่หูที่
ดึงไป
เฮียที่
ดึงเรือไป ดึงเรือไปดึงเรือไปไป
ไม่เอากูไปด้วย ไม่เอากูไปด้วยอ่ะ
ฮึบ แล้วทางนี้มีอะไรอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ว้าวโอ้ว้าว
มีอะไรบ้างโอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ได้แร่มาแล้ว
โอ้ my god แล้วกูจะขึ้นไปยังไงเดี๋ยว
โดดมาดิ
โดด
อ่าฮ่าฮ่า ฮึบฮึบโอ้โห
No, try again.
ไปเลย
อย่าไปไป เอ้ยแล้วทางนั้นไปไหนอะข้างบน
เก็บแล้วโอ้เอ้าผ่านมาเฉยเลย
ไปแล้วเหรอ อ่ะไปยังไงเดี๋ยวแมว แมว
วายวายอู้หูอู้หู
บ้านเลี้ยงแมวอ่ะบ้านเลี้ยงแมว แต่ว่ามันน่ารักนะเว้ยทำไมมันต้องเป็นตัวร้ายด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ จบแล้วอ่ะไปเข้าวัด
แต่ว่ามันน่ารักนะแต่ทำไมมันต้องเป็นตัวร้ายด้วยอ่ะ แมวมันน่ารักนะ
จ้ะจ้ะ
จึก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 
เกรดเอ
Good job, prisoner number
อ้าวเฟซไม่ครบอ่ะนะ
5, 2,
ทำไมไม่ครบวะ
3.
จะเอาเฟซไปหมุนกันจะปอง
ทำไมไม่ครบวะ
ทางนี้เราไปยังอ่ะ
ทางไหนวะ
ทางนี้มันปิดอ่ะ
ทางนี้ยังไม่เปิดเลยต้องไปทางนี้ดิ
เหรอเข้าปากแมว
ทางไหนอะ
เข้าปากแมวไปหมุนกาชาปองกัน
ปากแมวเหรอปากแมวน่าจะปากแมวแหละ
ไปหมุนกาชาปองกัน
ปากแมวก่อนแล้วกัน
แมวเอาไป
เออปากแมว
อะไรอ่ะ บอสอ่ะ
อะไรอะเสียงคนกรีดกราดกรีดกราด
บอสอ่ะพระเจ้าเราไปทำอะไรนะ
เฮ้ยคนดูเพียบเลย
ทำไมคนดูเยอะแยะเลย ทำไม
นี่มัน เอ้า เอ้า
อะ ไปไหนไปไหนไปไหน
เอ้า
Just run like you have diarrhea, and it's starting to come out a little bit.
มันเอา เรามาโชว์อ่ะ มันเอาเป็นหนังโชว์
โอ้โหโอ้โหจับเวลาด้วยโอ้โห
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอะไรเอ้ยมันพ่นระเบิดได้มันพ่นระเบิดอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวมันจับเวลามันจับเวลา
เออจับเวลาไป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 โก้โก้โก้
โอ้โหจมน้ำ น้ำน้ำน้ำโอเคโอเคขึ้นมาดิขึ้นมาดิเอา
ไปด้วยอ้าวกูไปไหนไปหนึ่งไปหนึ่ง
ขึ้นมาดิเร็ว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 
ไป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 โก้โก้
ฮึบฮึบ
ยังไงต่อ
ปิ้ว
อู้ยังไงต่อ
โอเคทางไหนต่อวะ
ยังไงขึ้นเหรอ
เฮ้ยนี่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 
ขึ้นอ่ะ อ๋ออ๋อโอเคไปไปไปเร็ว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 
นี่อะไร
เรามาเล่
โอ้โหเกือบเกือบเกือบ
นเกมสายลับกัน
ไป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 เร็วเร็ว
ไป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  แมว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 
เดี๋ยวนะแล้วกูเป็นไงวะ
แมว
เออ
ระวังน้ำระวังน้ำ
ไม่รอกูเลย
โอ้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 แมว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 
ไปไปไป ปั๊ม ตุ๊บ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 
ไปไปไป
โอ้โหเกือบ
เอ๊ะ รู้คุณเหลือเกิน ไปก่อน
ลงมาเลย
ไปนึงแล้วไงต่อ
And pull the wool over your eyes, huh?
อ๋อ
เอา
แล้วไงต่อ ขึ้นเหรอ โยนเปล่า
สงสัยต้องโยนโยนโยน
มา
เอ้า
รับไม่ทัน
มาขวางทำไม
Really necessary?
รับไม่ทัน
เอาไป
โอเคแล้วโดด
รับ
โอเคไป
ไป go เฮ้ยนี่มัน
เพลง
เอ้าแย่งเฉยเลยโอ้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 
ล แล้วอ่ะ
เฮ้ยเพชรเมื่อกี้หายไปอันนึง
เออ
คราวนี้เอาให้ไวกว่าเดิมเลย
อ๋อ โดนเหยียบ ไปกันเลยเฮ้ยมันเกิดใหม่อ่ะไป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 หาไปหา ก่อนเลย Let's go bro let's go let's go ไปไป
ไปเลยไปเลย เอา ไปดิ
ลงก่อน ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เค เอา
Oh my goodness
ดึง
ไปชนไป
gracious!
ตาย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 
ชน
นัดทำไมทำกับกูอย่างเงี้ย
ฮะไม่นะพี่ทำตัวพี่เองนะไปแล้ว
ทำไมมาแย่งกูโดด ทำไมมาแย่งกูโดดอย่างนี้
โอ้ตอนนี้ ขนาดนี้ไปด้วยความเร็วเสียงครับ
Let's go Let's go ผมจะเสีย Let's go
โอ้โห
กลัวแมวอ่ะ อันนึงต้องรอไฟฟ้าหายเหรอ โอ้
ทางนี้มันยากจริง
ไปดิไปแมวไปไป
เอ้า
แมว
โอ้โห
ไปไป ไป โอ้
โอเคขอบคุณมากพี่เฟรมไปแล้ว
ไปไงอ่ะโดดรอโอ้ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อฮะ
โดดเอ๋ย Let's go บ้าเด๋อ ระวังตกน้ำนะ อ้อ
ไปไปไปรีบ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 ไปโอ้โหเกือบแล้ว
โอ้ยโอ้ยไม่ทัน ไปไป
อ้าว
No, don't die!
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ let's go bro let's go
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยกุญแจกุญแจ
อ่ะ
กุญแจ
Which one of you little princes will be king for a day?
เขาทำอะไรกับ เราอ่ะ
วัดคะแนนครับน่าแล้วดูวิธีวัดคะแนนมันดิโอ้โหขายืดเลย
Bravo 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 เราดังแล้วนะเราดังแล้ว
ดังเลยดูดิ
Bravo
แม่งโยนดอกกุหลาบอย่างกับโยนดอกไม้ศพ
Bravo
You sure know how to make the best of a confusing and hopeless situation, but boy, this place is quite the enigma, wouldn't you say?
Bravo
I would. And you know, a little warning would have been nice.
กู มันจะพากูไปไหนร้าน
You know, before they threw us headfirst into this gladiatorial, prisony
ประหารปะ พากูไป
เอา
place with its perilous medley of twisted stage productions that shred the
ประหาร ดูหน้าแมวข้างหลังดิ
หน้าแบบ
silky fabric which weaves together the fragile threads of sanity that
หน้าแบบอย่างลั่นน่ะ
ไป
keeps us sane.
ไป
But you know, whatever.
ไปประหารไป
ดูหน้ามันจะ
Either way, it's safe to say we're in quite a pickle jar here.
แบบ เอา
We gotta rescue our friends and get back to Mr.
มันซ้ำกู อีก ซ้ำกูอีกตัวข้างหน้าไม่รู้
Boat. I mean, they do the same for you, and adventuring just
เรื่องแล้วนะ
ตัวข้างหน้าไม่ได้
wouldn't be the same without, I don't know, this guy.
มองอะไรเลย เอ้า
Best chef in all of
เอา
พ่อครัว
ครัว
the land. Food so stupid delicious, one taste would blow your face through the back of your head. Like bang, splat.
เขาบอกว่า อาหารแบบอร่อยมากอ่ะคำเดียวแม่งน่าระเบิด
And who can forget this quirky fellow? You know, he owns a bat farm back home, and his lifelong dream is to breed a terrifying race of super bats.
หน้าสั่น
None of which makes any sense, of course, because he's absolutely terrified.
มัน กำลังเล่านิทานล้าง สมองให้เราฟังอยู่เว้ย
โอ้โอเคเราก็มาที่นี่แล้ว
แล้วเราไปไหนต่อ Where should we go?
นี่ CS2
อะไรเนี่ย อะไรขึ้นแล้วตัวดีอ่ะ อ๋อ
นะ
อยู่บนหัวเราดิ อยู่บนหัวเรา อ๋อ นี่ไง เออ เอาขึ้นไปข้างบน
อ๋อ
นี่ไง กดขึ้นก่อน แล้วกดปึ๋ง เออ
เพื่ออะไรวะมันขึ้นมาทำไมเนี่ย
อ่ะ
โอเคไป ฮึบ
อ่านเลยเหรอ
ไปเลย
Oh, it smells like beef stew in here. It's making me sick and hungry at the same time.
โอเค มา
โอเค ต่อ
เดี๋ยว
ถึงไหนกันแล้วนะ
ฮึบนี่อะไรอ่ะมันบอกอะไรลำแหลมเหรอ นี่อะไร
นั่นน่ะนั่นน่ะแหลมแหลมอ่ะ
นายแหลม
มันบอกว่าเมื่อกี้มันพูดว่าให้ระวังหนาม
โอ้โหข้างบนนี่เอง นี่อะไรเด้งดีด
หน้าเหมือนโดโมดเลยไอตัวเนี้ย
ก็โอ้โหเพชร
Clean and shiny,
เอา
just like baby food.
เอา
เอา
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
เอา
เกิด <laughs> อะไรขึ้น
ตาย เฮ้ยเอาระเบิดไปแดก โอ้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 
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาเราจะไม่ตายเราต้องไม่ตายต้องไม่ตาย
เออ เฮ้ยขอบคุณมากพี่เฟรมที่ทำให้อยู่ตรงนี้ได้
อะอะไรเราทำอะไรเหรอ
You amuse us all with your
เย่
เชื่อ
amazing gem finding abilities.
เดี๋ยวเฮ้ยมัน มีเพชรเมื่อกี้เราเห็นข้าง
You do.
ฮะ
ล่าง นี่นะ
โอ้โห เก็บเข้าไปเก็บเลยเข้าไปเก็บเลยโอเค
เก็บแล้วเชื่อ
เฮ้ยน้ำมีน้ำ รู้หน้าที่
โยนโยนโยน โอเค Come on bro
โอ้โหมีเพชรอยู่ด้านล่าง
นี่เก่งเวล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวตัวอะไร
โอ้ยระเบิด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 
มันคือขนมปังอ่ะ
อืมอืมอืม
มันปกปังปิ้งปกปังปิ้ง
เปี้ยง อืม
ไม่ตายอ่ะฆ่ามันไม่ได้
โอ้โหโอ้โหมาเลยมาเถอะมาเถอะ ถ้าไม่ได้ก็หนีกันเลย เฮ้ยเพชร
เอ๊ะ เชื่อ
โอ้ โอเค เอ้า <laughs> ลงไปไหมเขาเรียกลงไปมอดไหมลงไปมอดไหมเฮ้ยนี่อะไร
ไม่ตาย ไม่ตายไอ้นั่น กูแค่รู้ว่าไม่น่าไม่ควรจะโดนมันอ่ะ
อู้โอ้
มันดูอันตราย
โอเค ฮึบ
ป่ะ
ฮึบโอ้ เย่จบแล้ว
เอ้ยเราไม่ได้หมายพรมมาเลยอ่ะ เซ็ง
โอเค ซีนเคลียร์แปะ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 
Almost an A plus.
เอ้า
Almost.
ไอ้ดาวไม่มีฮะ
ไม่มีหมายพรมไงก็เราบอกเมื่อกี้ไม่มีอ่ะ
ไรวะ ระวังโดนไฟช็อตมันลงวงระวังอะไรไปแล้ว
นะ เราอยากเปลี่ยนของเล่นที่เราได้
โอ้โห
Really? Of all places, you die there?
เออ
Come on.
<laughs> นะอยากเปลี่ยนของเล่นที่เราได้มา
เหรอเอาดิ
ของเล่นอะของเล่นอะ
เอาดิ นี
เล่น่ได้อะไรมาบ้าง ไหนดูสิ
<laughs> โคอาล่ามาร์คเอาโคอาล่ามาร์คโคอาล่ามาร์คโคอาล่ามาร์ค
ได้อะไรมาบ้าง โคล่าอะไรคือโคล่ามาร์ท
เนี่ยลองดูหัววงกลมดิหัววงกลมอ่ะเมื่อกี้ไม่อยู่เมื่อกี้ไม่อยู่
เออ นี่
ไปแล้ว
นะ
ฮึบ โอ้ โอเค
นี่นายดูหน้าเราดิ
อะไรหัวเถิกอะ
เป็นปลาหมึกเกาะหน้า
นี่ไงปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกเกาะมองไม่เห็นนะ
โอ้ แล้วกูบินมาทำไม
ทำอะไรนายทำอะไรใจเย็น
โอ้ได้เพชรมาอันหนึ่งละ โอ้โอ้เกือบ
ดึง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 โอ้ยไปทางไปพรมไปพรม
เฮ้ยเดี๋ยว ทางนี้ไม่หมายผม
ไปพรม ไปพรมไป
เดี๋ยวนะ โอเคเราต้องรอเราต้องรอ
ไปพรม ใช่
เราจะเป็นต้องรอ
ไปไม่ได้ติดหัว โอ้ Oh my god
ไปแล้วเย่
Master of the floating air yarn.
I going to die 7 day to die
มีไปไหนปะวะ
อ่ะไปไหน
ข้างบนเหรอข้างบนไปได้ไม่ได้
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้
A golden hat has appeared.
เฮ้ย
โอ้ย
โกลเด้นแฮท
หา
The exit and I'll make it rain.
ข้างบนอยู่ข้างบนเราเก็บเองเราเก็บเองเราเก็บเองเราจะเอาเราจะเอา
นี่มันอะไรคอปเตอร์ไม้ไผ่คอปเต
เราจะเป็นคนรักษา
อร์ไม้ไผ่
ใช่คอปเตอร์ไม้ไผ่
เฮ้ยเพชรเพชรเพชร
นายเราเป็นคนรักษาหมด ไปเอาดิไปเอา
โอ้ยแม่งบินไม่ขึ้น
เอาไปเอาไปเอาไป
ลบ
กดอีกครั้งหนึ่งอ่ะถ้ามันจะ
โอ้
Do that.
ร่วงอ่ะ ไปขึ้นไป กดอีกกดอีก
เออเออ
Come on, this is easy.
เอาเราขึ้นไป
เย่เอ้า
นายเอาหมวก
แล้วใครจะเก็บแล้วใครจะเก็บได้วะตรงหนามเลย
กูไง
ฮึบ
อู้เฮ้ยนายเอานายรักษาหมวกดีๆนะเว้ย ห้ามตายนะ โอ้ว้าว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 
ว้าเหรอปิ๊บ
โด
โอ้โห
เป็นเอ้าเอาเมื่อกี้กูเก็บเพชรจากตรงวาร์ปก็ได้นะ <laughs> เออกูก็โง่บินขึ้นไปนะ
ตรงนี้มีอะไรนำดิ
ไม่มีเลย
ผมมีหมวกอยู่ต้องนำ
เออเดี๋ยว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 เพชร
นั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่มาขอแก้ตัวก่อน นี่ไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหมวกตกเดี๋ยวหมวกตก
เดี๋ยวมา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  ปีนเอาเลยเลยโดดเองโดดเองเอ้ย
เฮ้ย รอดเว้ย นี่ไงเป็นไง
เอาแย่ เอาแย่
เล่นหมวกเล่นหมวกเล่นหมวก
เอาแย่ ไหนหมวก
เย้ซีนเคลียร์
ไหนมาดูซิเราได้เกรดอะไรกัน
Yeah, you're getting it.
ยิปปี้
เกรดเอ้าทำไมได้เกรดบีอ่ะ
พลาดเพชรไปสองอัน
โอ
ไม่ได้เพชรไม่เป็นไรเราได้เพชรแล้วเฮ้ยไม่เอาหน้าปลาหมึกนะกลัวหน้าปลาหมึกแล้วมองอะไรไม่เห็นอ่ะ
้ ไปเลยไปวงกลมเลยอย่ามาเหลี่ยมเลยแต่มันขัด character
เออว่ะเราต้องกลมเว้ยนายกลม
ใช่ โอ้โห อะไรด้านล่างเลย ทางนู้นมีอะไร
นี่ดูหน้าเรา ทางไหน
โอ้ หมี
ไหนมีอะไร
มีข้างล่างกับข้างบนอ่ะ
ไปข้างล่างไป
เอา เอา โอเคข้างล่างข้างล่างก็ข้างล่าง
ดูหน้าเราโอ้
เขาบอกอันตรายอ่ะ
อันตรายอะไรอันตรายตัวเราใช่ปะ
โอ้โหเฮ้ยเพชรเพชรเพชร
ไหนไหนไหนดึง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  ดึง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 เก็บ อาเจ้าอาเจ้า
เฮ้ยอะไรอะอะไรอุ้ย แล้วพี่ไปต่อยผมทำไมพี่ไปต่อยผมทำไม
Brother come on let's go ไปทางไหนวะ ข้างบน ข้างบนมีอะไร บนทำอะไรได้
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
นั่นแหละ
เอ้าแล้วจะมาขวางทำไมไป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 เย้เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้มีเงื่อนงำครับ
ไปก่อนเลยนายไปก่อนแล้วให้นายไปก่อน
นี่มันมีวิธีอยู่
วิธีอะไร
ไป
เดี๋ยวเลยเหรอโอ้
<laughs> เอาใหม่แก้มือ
เอามา โอ
มันต้องงี้
้ come on เดินได้เลย
ไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้แล้วฮาโดเคน
come on เฮ้ยปาระเบิดใส่มันดิ นี่เล่าทำไมปาระเบิดใส่มันดิ ปาเลย
ฮึบ
ตายยัง
ไม่ตาย
โอ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เอา
ทำไง ตายแล้วอุ้ย
ตายแล้วตายจริงๆด้วย
กูก็ตายด้วย กูก็ตายด้วย ดึงดึงดึงอ่ะดึงดึง
ฮึบเอ้า
จบ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยพี่นะอยู่ทางออกแล้วอะ
อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวนะทางนี้ไง ได้แล้วอย่าลงนะอย่า
ฮึบ
อ้วกเป็นก้อนกลมมัน กูตาย
โอ้โหโอ้ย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 เจ็บ
มันอ้วกเป็นขนแมวมันอ้วกเป็นขนแมว
อ้าว โอ้ย ทางนั้นทางตันไม่ใช่เหรอ
ใช่ทางการขึ้นมาทำไม
เอ้าเอ้าเอ้า
จะเอาก้อนขนข้างล่างอ่ะทำไม
ไปยังไงอะ
หาวิธีอ๋อตรงนู้นไง ไปที่เดิมอ่ะ ไปรอเราที่วาร์ปเลย ลืมไป <laughs>
ข้ามมาไงวะ
แล้วเราไปไงเฮ้ยนายต้องโยนเรามาก่อนดิ
ไม่เดี๋ยวนะไปก่อนแล้วพี่ก็ตายเลยพี่ก็โดดน้ำตายไปเลย
ไม่เอาเราไปรอนายที่วาร์ปนายกลับไปตรงจุดเริ่มต้นดิ กลับไปตรงเอ้ยเพจว่ะเอ้ยเพจว่ะนัด
ตรงไหนวะ ไม่เห็นทางขึ้นแล้วอยู่เหมือนกัน
เพจ นี่ไงเพจ จะเอาเพจ
เจอแล้วเจอแล้วเจอทางขึ้นแล้วเจอทางขึ้นแล้วเจอทางขึ้นแล้ว
ได้เพจแล้วได้เพจครบแล้ว
เอ้า ทำไมมันง่ายได้อย่างนั้นวะเอ้า
ได้ยังได้ยัง
ยังมีด้านล่างอยู่ยังมีไหมวะโอ้ย
อ๋อคือเมื่อกี้คือมึงไปหาทางเอาเพชรใช่ไหม
นี่นึกว่าตรงนี้อ้าวจริงๆตรงนี้ก็มีนี่หว่า
มันโอ้ยจม
<laughs>
<laughs> กูเกลียดเวลาโดนเสียบ
นี่แบบวะเพชรอ้าว
ทางนี้อย่างนี้จะไปเอาไหมพรมไม่ใช่หรอ
โอ้โอ้โอ้
นี้ นี่ไงเราไม่ได้ขึ้นไปตรงนี้อะตอนที่เราจะเอาอะ นี่ไงมาตรงนั่นแหละ
เออ
ทีนี้ไป warp อะไป warp อะ
ไปวับทางนี้ขึ้นได้ป่ะไม่ได้
ไม่ได้กลับไปทางเดิม Let's go bro let's go
ทางนี้ฮึบ
ก็โดนเสียบอีกแล้วอ่ะ
ฮึบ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 เอ้าทางไหนวะทางนี้
ทางนี้ไปไปไป
ฮึบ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 